สวัสดี FC ทุกๆคนค่ะ วันนี้ใส่เสื้อดอกทานตะวันแห่งความหวังนะ ชวนคิดชวนคุยวันนี้ไม่ได้มาดูดวงนะ แต่อาจารย์จะมาเตือนสติ อาจารย์ทำคลิปเตือนสติตลอดเนาะ เรื่องดาวย้าย แกมันก็มีราศีที่ดีขึ้น แล้วมันก็มีราศีที่ยังแย่อยู่ นะคะ กับบางราศีที่แย่ลง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกทุกคนว่าไม่ว่าดวงดาวจะเป็นอย่างไร สุดท้ายตัวเราต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติ อาจารย์เห็นบางคนไปคอมเมนต์เนาะไม่ใช่แค่คลิปของอาจารย์นะ แต่ของอาจารย์คนอื่นๆที่เขาดูดาวดูอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์จะบอกอย่างแรก อย่าเพิ่งตีโพยตีพาย ไปเช็คดีๆ การดูดวงแบบดาวเนี่ย เขาใช้อาศัยผูกลัคนา แล้วการผูกลัคนาต้องอาศัยเวลาเกิด ดังนั้นคุณจะรู้ลัคนานะ ไปพิมพ์ใน Google ว่าผูกลัคนา ใส่ชื่อ ใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิด แล้วเขาจะบอกว่า เราอยู่ลัคนาอะไร แล้วอยู่ราศีอะไร แต่การทำนายโดยอาศัยดวงดาวแบบนั้นน่ะ ดูลัคนาเป็นหลัก ย้ำลัคนาเป็นหลักนะ ซึ่ง จากเท่าที่ดูอะนะ ราศีที่จะต้องแบบ ให้กำลังใจ คือมีน คนลัคนามีนเนี่ย ดาวเสาร์มันทับนะ ขึ้นชื่อว่าดาวเสาร์อะยังไงมันก็ไม่ได้ดีหรอกนะ กับอีกลัคนาหนึ่งซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับลัคนามีน คือลัคนากัน ส่วนรายละเอียดไปหาดูคลิปดูอะไรของหมอดูคนอื่นก็ได้ที่เขาดูดวงดาวอะนะ มันเหนื่อยก็จริง มันหนักก็จริง แต่มันไม่ได้แย่ทุกเรื่อง มันไม่ได้หนักทุกเรื่อง มันมีเรื่องดี มันมีเรื่องไม่ดี อาจารย์ขอส่งกำลังใจให้กับ คนมีนนะคะ คนกันนะคะ มีสติ คิดดี พูดดี ทำดี ดวงไม่ดี ดาวไม่ดี ให้ระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น ให้รอบคอบในการใช้ชีวิตมากขึ้น ให้มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น ส่วน ราศีกุม กับราศีสิงห์ ราศีกุมเนี่ย ราหูเป็นเกษตราธิบดี ยังไงดวงดีแน่ๆแหละ แต่มันก็มีเรื่องเสียด้วยเหมือนกัน แต่ดีมากกว่าเสียเห็นไหม ดาวเสาร์ออกจากราศีกุม ดาวราหูย้ายเข้าบ้าน เป็นเกษตราธิบดีดวงดีในรอบ 18 ปี ยังไงก็ดีแน่นอน ส่วนราศีสิงห์ได้รับอานิสงส์ไหมก็ต้องได้รับนะ ดาวประจำตัวราศีสิงห์เนี่ย คือ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์โดนราหูเล็งก็อาจจะทำให้เกิดเงา เพราะฉะนั้นราศีสิงห์ดวงดีขึ้นหลายอย่าง แต่ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาและถูกหลอกนะคะ อีกราศีหนึ่งซึ่ง ดีมากๆนะลัคนาที่ดีมากๆเมถุน พระฤหัสคือสัญลักษณ์ของดาวความรู้ ดาวผู้ใหญ่ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดวงอุปถัมภ์ ถึงแม้ว่าดาวพระฤหัสบดีจะเดินด้วยกำลังที่อ่อนแรงแต่อย่างน้อยพระฤหัสบดีรอบนี้เข้ามาสู่ลัคนาเมถุนก็ทำให้คนลัคนาเมถุนดวงดีที่สุดในรอบ12ปี แล้วลัคนาที่อยู่ตรงกันข้ามคือธนู ก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วยเช่นกันนะส่วนลัคนาอื่นๆมันก็อยู่ที่ภพเรือนว่า ดาวใหญ่ๆที่ย้ายเนี่ยไปอยู่เรือนไหนเดือนไหนดวงไหนแต่ไม่ต้องไปกลัวหรอกนะอย่างอาจารย์เนี่ยทำพิธีจุดเทียนบูชาราหูอ่ะเสร็จไปละ ที่เหลือวันที่13เทียนบูชาเทวดาพระพฤหัสที่เหลือวันที่19เทียนบูชาเทวดาพระเสาร์อย่างเงี้ยคนที่มาร่วมกับอาจารย์เขาก็เชื่อ ศรัทธา คือเขาเชื่อเรื่องดวงเขาเชื่อเรื่องดาวอ่ะเขาเชื่อว่าทำแล้วจะดีเขาก็ฝากดวงกับอาจารย์อ่ะชุดละ199อ่ะทุกคนก็ส่งชื่อมาให้อาจารย์ทำพิธีนะ คนราศีไหนลัคนาไหนใดๆก็ตามแต่ถ้าคุณเชื่อ คุณก็ทำตาม ไม่ได้ทำตามอาจารย์นะทำตามคำแนะนำของดวงที่เขาบอก แต่ถ้าจะทำตามอาจารย์อ่ะจุดเทียนด้วยกันจบ แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้12ราศีอ่ะ ดีมากดีน้อยมันก็จะมีช่วงของมันอาจารย์เคยพูดไปแล้วหลายคลิป365วัน บางวันดีบางวันร้ายแต่ไม่ใช่ทุกวันจะแย่หมดเหมือนราศีมีนอ่ะ365วันมันจะมีจังหวะที่ดาวดวงอื่นๆก็ส่งผลดี มันก็มีจังหวะที่ดวงแย่มันอาจจะเหนื่อยแต่มีทางแก้ทางรอดมันอาจจะเหนื่อยแต่มีโชคลาภฟลุกๆมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะหนักภาระเยอะแต่มีคนอุปถัมภ์เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์อยากส่งกำลังใจให้ทุกๆราศีไม่ใช่แค่ราศีมีนและอาจารย์อยากจะเตือนสติทุกๆราศีว่า ใน365วัน ดาวดวงอื่นๆเขาก็โคจรขยับกันทุกวันซึ่งมันก็ส่งผลดีผลร้ายแตกต่างกันไปเป็นบางช่วงดังนั้นนอกเหนือจากความเชื่อที่คุณเชื่อในเรื่องของดวงดาวเชื่อในเรื่องของพิธีกรรมเชื่อในเรื่องของการเสริมดวงเชื่อในเรื่องของการทำบุญเพื่อความสบายใจแล้วขอให้ทุกคนจงพึงระลึกอยู่เสมอว่า มีดีมีร้ายปะปนกันไป ไม่มีใครดีทั้งหมด365วัน ไม่มีใครดวงตก365วันเพราะฉะนั้น1ปี แต่ละช่วงดีร้ายสลับกันไป สำคัญก็คือขอให้มีสติ คิดดีไว้ก่อน พูดดีไว้ก่อน ทำดีไว้ก่อน สิ่งไหนไม่มั่นใจปรึกษาผู้ใหญ่ก่อน สิ่งใดไม่พร้อมรอก่อน สิ่งใดไม่ถูกต้อง อย่าคิด อย่าพูด อย่าทำ เพราะฉะนั้นถ้ามีสติกำกับ คุณจะไม่เสียหาย คุณจะไม่เดือดร้อน ต่อให้ดวงคุณแย่ที่หนักก็จะได้เป็นเบา ไอ้ที่เบาก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลย อาจารย์ก็อยากมาเตือนสติ บางคนก็วิตกกังวลเกินไป บางคนน้อยเนื้อต่ำใจมีนอีกแล้วหรอกันอีกแล้วหรอไม่เคยดีเลยแย่จังเลย หยุด มันมีที่ดีและไม่ดี ส่วนไอราศีที่ดีลัคนาที่ดีก็อย่าหลงระเริง บางจังหวะมันก็มีดวงตกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นย้ำเรื่องของสติสำคัญ แล้วฉันเห็นคลิปโดนหมอดูหลอกบ้างอะไรบ้าง เสียเงินไปเป็นแสนไปเป็นล้าน จำไว้นะ ฉันให้บูชาพญานาคเนี่ยนะ FC เนี่ยทักมา บางคนก็ไม่เห็นจะโอนตังเลย บางคนถามรายละเอียดแล้วก็หายไป ฉันยังงงว่าคนที่มันโดนหลอกเงินเป็นแสนเป็นล้านนี่มันคิดอะไรกันอยู่วะ ขนาด FC กูเอง239 บาทมันยังไม่โอนเลย แล้วทำไมอย่างนั้นมันเชื่อคนง่ายจังวะ ตลกดี อย่างเงี้ย หรือแม้แต่บางคนถามราคาดูดวงไพ่ยิปซีอ่ะ39 บาท 99 บาท หรือโทรคุย349 บาทถามแล้วหายก็เยอะ ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของการโดนหมอดูหลอก อันนี้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายไว้ให้คิดนะ ถ้าเราไม่โอนก็จบ หมอดูบอกให้ทำพิธีกับอาจารย์ซี199 จุดเทียนเสริมดวงเนี่ยวันที่13เนี่ยวันที่19เนี่ย ถ้าคุณไม่ทำอาจารย์ก็ ทำอะไรไม่ได้ค่ะ คุณจะบอกมันต้องทำต้องทำก็กูไม่ทำมาอีอาจารย์มึงจะบังคับอะไรกู มันอยู่ที่เรา เหมือนพญานาคก็เหมือนกันเธอบูชาแล้วดีนะนู่นนี่ ก็กูไม่บูชาอีอาจารย์มึงจะทำไม เหมือนกันค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ไม่อยากจะโทษใคร อาจารย์ก็ไม่อยากจะซ้ำเติมใคร แต่ขอให้ทุกคนดูดวงแล้วคิดได้ ดูดวงแล้วมีสติวิจารณญาณ คนงี่เง่านะโทรมาดูดวงกับอาจารย์โดนด่าทุกคน ไม่เชื่อใครที่เคยโดนอาจารย์ ดึงสตินะ บอกอาจารย์ช่วยเขกกะโหลกหนูหน่อย อาจารย์ช่วยทุกคนแหละนะ คอมเมนต์มากันได้นะ อาจารย์รักทุกคนเสมอนะ มีแต่ความปรารถนาดี บางทีก็อาจจะพูดแรงไปหน่อยนะ แต่ก็อยากให้ทุกคนมีสติ คิดดีพูดดีทำดีแล้วมีสติกำกับนะอ่ะฝากบอกบุญนะ13 พฤษภาคมทำบุญกับเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์จังหวัดเชียงใหม่13 พฤษภาคม จุดเทียนบูชาเทวดาพระพฤหัสบดี 19 พฤษภาคม จุดเทียนบูชาเทวดาพระเสาร์ใครอยากร่วมบุญ ใครอยากฝากชื่อทำพิธีก็ทักแชทมาได้นะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ดวงดีดวงไม่ดีอยู่ที่ทัศนคติและมุมมองของเราด้วย ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆ สวัสดีค่ะ